ฟอ หอ กอ ดอ เอก อา สอ วอ เรียกว่าแป้นเหย้า การวางนิ้วแป้นเหย้ามีการวางนิ้วดังนี้ นิ้วก้อยซ้ายพิมพ์ฟอฟัน นิ้วนางซ้ายพิมพ์หอหีบ นิ้วกลางซ้ายพิมพ์กอไก่ นิ้วชี้ซ้ายพิมพ์ดอเด็ก นิ้วชี้ขวาพิมพ์ไม้เอก นิ้วกลางขวาพิมพ์สระอา นิ้วนางขวาพิมพ์สอเสือ นิ้วก้อยขวาพิมพ์วอแหวน ดูซ้ำครั้งที่สองนะคะ พิมพ์ฟอฟัน พิมพ์หอหีบ พิมพ์กอไก่ พิมพ์ดอเด็ก พิมพ์ไม้เอก พิมพ์สระอา พิมพ์สอเสือ พิมพ์วอแหวน ดูซ้ำเป็นครั้งที่สามค่ะ ฟอ หอ กอ ดอ เอก อา สอ วอ